สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ เบสลี่ Family เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยเลยครับโดยก่อนอื่นครับต้องขอความร่วมมือคุณผู้ชมทุกวันอยู่แล้วครับช่วยกันกดติดตามให้กันหน่อยเลยครับสามช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น YouTube ช่องทางของ Facebook หรือ TikTok เลยครับประเด็นข่าวสารแรกของนี้ครับเอาเป็นว่าไม่เสียเวลาครับเรามาอัปเดตกันที่ผู้รักษาประตูของทางฝั่งบุรีรัมย์กันหน่อยครับอย่างทางฝั่งของนีล เอเธอริดจ์เลยครับออกมาตอบคำถามครับถึงการไม่มีชื่อติดธงทีมชาติฟิลิปปินส์ในรอบนี้เลยครับโดยอย่างไรก็ตามเลยครับคุณผู้ชมครับสื่อประเทศของทางด้านฟิลิปปินส์เลยครับได้ออกมาเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของนีล เอเธอริดจ์เลยครับนายด่านจอมหนึบของบุรีรัมย์เลยครับที่เพิ่งมีส่วนช่วยทีมต้นสังกัดผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมเลยครับในศึกฟุตบอลของ เอเชียยูริส สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงการติดทีมชาติฟิลิปปินส์หลังมีคำถามเลยครับว่าเจ้าตัวนั้นครับเลิกเล่นไปแล้วหรือยังโดยไม่มีชื่อกลับมาติดธงในการประกาศรายชื่อครั้งล่าสุดทั้งที่ผลงานของเจ้าตัวครับถือว่ายอดเยี่ยมมากทั้งในลีกและบอลถ้วยก็ตามนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของนีล เอเธอริดจ์เลยครับเมื่อได้รับข่าวสารมาแบบนี้ครับก็ได้ออกมาเปิดใจกับสื่อของประเทศฟิลิปปินส์โดยได้ออกมาบอกเลยครับว่าผมไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้มากเกินไปคำตอบคือผมยังไม่ได้เลิกเล่นทีมชาติผมอยากเล่นอยู่และผมก็ค้าแข้งที่ประเทศไทยผมยังไม่ได้รับการติดต่อจากสหพันธ์ฟุตบอลฟิลิปปินส์เกี่ยวกับการเข้าร่วมทีมชาติในช่วงที่ผ่านมาซึ่งได้พูดคุยระหว่างผมกับเจ้าหน้าที่ก็เกิดขึ้นหลังจบศึกของอาเซียนคัพเมื่อปีที่ผ่านมาผมก็แสดงความยินดีกับเฟดดี้กอนซาเลสผู้อำนวยการของทีมชาติที่พาทีมเข้าถึงรอบตัดเชือกส่วนชุดของทางด้านเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ในรอบคัดเลือกผมไม่มีชื่อติดทีมอย่างที่ทุกคนได้เห็นผมไม่มีชื่อในลิสต์ที่มีการประกาศออกมาครั้งล่าสุดนั่นเองเลยครับซึ่งในตัวของทางฝั่งของนีล เอเธอริดจ์เลยครับก็ได้ติดทัพทีมชาติฟิลิปปินส์ครับตั้งแต่ปี สองพันแปด ลงเล่นไปทั้งหมด แปดสิบสอง นัดเลยครับโดยในเกมล่าสุดเลยครับที่ลงเฝ้าเสาก็คือบุกไปแพ้ต่อทีมชาติมาเลเซียเลยครับสองประตูต่อหนึ่งในแมตช์อุ่นเครื่องเลยครับเมื่อวันที่สี่กันยายน สองพันยี่สิบสี่เลยครับข่าวสารที่สองครับจากต่างแดนมาก่อนใครเพื่อนเลยเลยครับสำหรับทางฝั่งของเจ้าลูกโซ่เลยครับได้เดินทางถึงประเทศไทยแล้วเลยครับและก็เตรียมที่จะรอรายงานตัวเข้าแคมป์ของทางด้านช้างศึกด้วยกันเลยครับโดยสำหรับทางฝั่งของนิคโคลัส มิคเคลสันนั้นครับเบคขวาจากสโมสรโอบีเรนเซ่ได้เดินทางถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยครับก่อนที่จะมีการรายงานตัวเพื่อเก็บตัวกับทีมชาติฟิลิปปินส์ชุดใหญ่เลยครับโดยทางฝั่งของลูกโซ่นั้นเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจกับต้นสังกัดอย่างสโมสรโอบีเรนเซ่ในเกมที่บุกไปเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับในเกมลีกนัดสุดท้ายของซีซั่นเลยครับก่อนที่จะเดินทางกลับสู่ประเทศไทยทันทีเลยครับซึ่งโดยสำหรับโปรแกรมทั้งสองนัดของทีมชาติไทยเลยครับบางทีใครอาจจะไปเชียร์กันเลยครับแต่อยากให้เข้าไปเชียร์กันเยอะๆเลยครับเต็มความจุกันเลยครับนัดแรกกันก่อนครับเป็นแมตช์อุ่นเครื่องเลยครับตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ครับก็คือในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับที่ทีมชาติไทยครับจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติอัฟกานิสถานครับในเวลา สองทุ่มที่สนามราชมังและนัดอย่างเป็นทางการครับนัดแรกเลยครับในรายการเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดแรกในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาครับจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติศรีลังกาเลยครับในเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งเลยครับที่สนามราชมังเช่นเดียวกันเลยครับประเด็นข่าวสารที่สามครับเรามา ต่อที่ทางฝั่งของบุรีรัมย์กันสักหน่อยครับก่อนเกมกันเลยครับอย่างนายใหญ่ของปราสาทสายฟ้าอย่างคุณเนวินออกมาชี้เลยครับว่าประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของทีมครับกำลังที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศซาอุดิอาระเบียครับในศึกของฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทรอบแปดทีมเลยครับในส่วนของทางด้านไทยลีกก็ต้องโฟกัสและทำผลงานให้ดีที่สุดเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของคุณเนวินชิดชอบนั้นครับประธานสโมสรครับก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านเพจของทางด้านลุงเนวินและเพจของบุรีรัมย์เลยครับว่าวันนี้ครับต้องสามแต้มขอบคุณกำลังใจของแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนที่ช่วยกันเชียร์และกลุยทางส่งทีมของเราเป็นตัวแทนอาเซียนไปสู่ศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทรอบแปดทีมสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะถูกบันทึกที่ซาอุดิอาระเบียเมื่อมีโอกาสได้สู้เลยครับไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครไม่มีคำว่ากลัวในหัวใจของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะที่ได้รับเกียรติให้เป็นตัวแทนไทยลีกนำธงทีมชาติไทยไปโบกสะบัดในสนามแข่งขันรายการที่มีถ้วยใบใหญ่ที่สุดของเอเชียเป็นรางวัลเราต้องเตรียมความพร้อมครับให้ดีที่สุดและทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและแฟนไทยลีกมากกว่าร้อยสโมสรในเอเชียที่อยากมายืนตรงนี้เมื่อเรามีโอกาสแล้วสู้สุดหัวใจเพื่อให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นที่จดจำของวงการฟุตบอลเอเชียขอสัญญาเลยครับว่าเราจะทำให้ดีสุดทำสุดความสามารถสุดกำลังและทุ่มเทสุดชีวิตเพื่อแฟนๆทุกคนและเพื่อเพื่อนร่วมไทยลีกที่จะได้โอกาสไปเอเชียอีลิทด้วยกันในปีหน้ากลับมาสู่สนามไทยลีกวันนี้ต้องเปิดบ้านรับนครราชสีมาเอฟซีเพื่อนบ้านของเราเองต้องมาพบกันกับนครราชสีมาในช่วงเวลาที่เราถูกหายใจลดต้นคอและเป็นช่วงโค้งสุดท้ายปลายฤดูกาลของไทยลีกแบบนี้จะประมาทไม่ได้เลยพูดกันตรงๆว่าเกมวันนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ในสถานการณ์ที่จะเสียแต้มไม่ได้อีกแล้วเราต้องการชัยชนะและสามแต้มเพื่อสะสมให้ทิ้งห่างออกไปให้ได้ในช่วงเวลาที่เราต้องไปทำศึกของทางด้านเอเชียอีลิทจะได้ไม่ต้องกังวลกับเกมที่ต้องสู้ในไทยลีกจงส่งผลกระทบทั้งศึกในและศึกนอกการบริหารจัดการทีมในช่วงนี้จึงต้องวางแผนกันอย่างละเอียดมากๆเพื่อได้ทีมที่ดีที่สุดแข็งแกร่งที่สุดสำหรับทุกเกมเราต้องเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมจับฤดูกาลในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ โดยการเป็นแชมป์ไทยลีกตีตั๋วเข้าสู่การแข่งขันเอเชียอีลิทในปีหน้าครั้งการแข่งขันวันนี้ครับโปรเปลี่ยนสนามจากช้างอารีนามาเป็นบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมเนื่องจากช้างอารีนามีภารกิจสำคัญเป็นสถานที่จัดงาน สองพันยี่สิบห้า งานรวมคนหัวใจของบุรีรัมย์เปิดตลาดผ้าไทยไปสู่ตลาดโลกตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคม จนถึง สิบหก เมษายน แม้จะเปลี่ยนสนามแข่งขันแต่ความตื่นเต้นความสนุกสนานในบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมจะไม่แตกต่างจากช้างอารีนาและหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับเกมวันนี้มาสู้ด้วยกันและเก็บสามแต้มไว้ในบ้านของเราให้ได้เลยครับซึ่งก็ต้องขอย้ำกันอีกครั้งเลยครับสำหรับโปรแกรมของทางด้านบุรีรัมย์เลยครับก็จะเปิดสนามบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมเลยครับต้อนรับการมาเยือนของนครราชสีมาเอฟซีเลยครับในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคมครับหรือหนึ่งทุ่มวันนี้เลยครับประเด็นข่าวสารปิดท้ายของวันนี้ครับยังอยู่กันที่ทางฝั่งของบุรีรัมย์เลยครับแต่เป็นทางฝั่งของดิออน คูลส์เลยครับเมื่อเว็บไซต์ของสยามสปอร์ตเลยครับได้ออกมาอัปเดตข่าวเลยครับว่าทางฝั่งของดิออน คูลส์อาจจะชวดเล่นไทยลีกเลยครับในนัดหลังจากนี้เลยครับหลังมีชื่อติดทีมชาติมาเลเซียเลยครับโดยซึ่งสำหรับทีมชาติมาเลเซียนั้นครับภายใต้การคุมทีมของปีเตอร์ชคามอสกี้เลยครับกุนซือชาวออสเตรเลียครับได้ประกาศรายชื่อผู้เล่นเพื่อที่จะลุยศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพัน ยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกครับรอบที่สามเลยครับซึ่งอยู่ร่วมสายกับทีมชาติเวียดนามกัมพูชาและทีมชาติเนปาลเลยครับโดยจะประเดิมเกมแรกด้วยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติเนปาลในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้แหละครับแต่อย่างไรก็ตามครับสำหรับทีมชาติมาเลเซียนั้นครับภายใต้การคุมทีมของปีเตอร์ชครัตมอสกี้เลยครับเรียกตัวนักเตะเข้าสู่ทีมถึง ยี่สิบเจ็ด คนมีผู้เล่นจากสโมสรยาโฮเลยครับถึง เก้า คนโดยลดรายชื่อทีมครั้งนี้ครับเรียกมา ยี่สิบเจ็ด คนเลยครับค้าแข้งอยู่ในประเทศ ยี่สิบห้า คนต่างแดน สอง คนครับก็จะประกอบไปด้วยดิออน คูลส์จากบุรีรัมย์และทางฝั่งของแอนดริดดอสซานโตสเลยครับจากสโมสรฮูชิมินซิตี้ในประเทศเวียดนามด้วยกันเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับล่าสุดเลยครับในรายของดิออน คูลส์นั้นกับกองหลังตัวเก่งของบุรีรัมย์เลยครับอาจจะพลาดลงเล่นเกมไทยลีกที่บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนั้นครับขอเลื่อนโปรแกรมวันที่ แปด มีนาคมนี้ครับในการบุกไปเยือนสโมสรลำพูนไปเป็นวันที่ ยี่สิบหก มีนาเนื่องจากโปรแกรมทีมชาติมาเลเซียครับที่ต้องลงเล่นกับทีมชาติเนปาลครับก็คือในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมครับมีระยะเวลาใกล้เคียงกันคาดว่าออสมันลอสครับน่าจะปรับแผนในการ rotation ผู้เล่นสำหรับเกมนี้อีกด้วยเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ